โค้ชกาเปโลนั้นเหรอ เดี๋ยวนี้มันเก่าไปแล้วเพื่อน เพราะว่าโค้ชตัวใหม่มาโค้ชฟรีนั่นเองครับผม ฟาเบกุสกิสกัส สุดยอดแห่งโค้ชฟรีแห่งอนาคต เพราะว่า เรื่องการ link up ฮะ เหมือนกับคาเปโลโค้ช meta ณตอนนี้ครับผม <laughs> งงวะล่ะ ตัวนี้โหดมากๆครับ แต่เราขออนุญาตไปเปลี่ยนสไตล์ก่อนนะ เพราะว่าพี่แกฮะมากับสไตล์ position game ครองบอลเหนียวแน่นน่ะเล่นเกมรุกแบบเดือดๆอ่ะ ยิ่งกว่าเมสซี่อ่ะ พูดเรื่อยใช่ไหม นะครับ สไตล์นี้ฮะเหมาะสายครองบอลเหนียวแน่นนะครับเหมาะกับสายนวดสายคลึงหน่อยนะฮะไม่เน้นแบบมั่วซั่วแบบตัวเหล็งนะไม่เน้นแบบสวนกลับตึงๆอ่ะ นี่ครับเราดูอย่างชีวิตจริงอย่างแมนซิตี้นะฮะนี่เลยครับผมโค้ชแห่งอนาคต สายฟรีคงรู้อยู่แล้วเพราะได้กันเต็มครับ แล้วก็เรื่อง boost นะฮะ ถือว่าไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่เพราะว่ามีเรื่องเกมรับและเรื่องการส่งบอลนะครับแต่ก็ช่วยได้อยู่ดีนะฮะสไตล์เราจะได้ค่าคะแนนนะครับ89เท่ากับโค้ชตัวอื่นๆนะแต่แค่สไตล์เดียวนะครับผม แล้วก็นี่ฮะ link up เหมือนกับคาเปโลเป๊ะ การ link up การโยนเหมือนคาเปโลเป๊ะ ทุกอย่างเป๊ะฮะ นี่ครับผมเผื่อใครยังไม่รู้นะครับมาดูคลิปผมได้ นะครับตำแหน่ง centerpiece นะคือต้องเป็น DMF Style All Change นะครับผม ที่จะคอยโยนยาวๆ หรือว่าแทงยาวๆฮะไปให้กองหน้า Goal Poacher นะครับ CF นะครับผมก็อย่างที่เห็นของผมนะ ฮะตัวนี้ปาเป้กับอันเดรเปโลนะครับ คือจังหวะการโยนอ่ะมันจะหลุดดีที่สุดนะฮะแทงไม่ค่อยหลุดหรอกถ้าใครเล่นใหม่นะอยากจะบอกไว้ให้นะครับ และโค้ชตัวเนี้ยมันก๊อปคาเปโลมาอย่างเนี้ยคาเปโลตกงานหรือเปล่าวะต้องไปดูชมรีวิวแล้วความรู้สึกจริงๆจากสำหรับคนเล่นนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับผม ผมก็ลิงก์เรียบร้อยนะครับจะลิงก์ใครก็ได้ที่เป็น Goal Poacher นะแต่ตัวเนี้ยแนะนำนะครับต้องเป็นนักเตะที่มีค่าจ่ายบอลนะครับแต่บอลยาวเนี่ย lofted pass นะฮะ ที่สูงมากๆนี่ครับอย่างอันเดเปโลผมอะ100งานจบไม่อยากพูดเยอะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือ skill นะครับ weighted pass นะครับมันจะเป็นบอล sprint เป็นแบบลูกไม่ได้สูงมากมายแต่ sprint ข้ามหัวกองหลังได้ค่อนข้างดีครับผม นี่นะครับคือส่วนที่เราต้องมาผสมกับ link up ด้วยนะครับถึงจะโยนหลุดได้ง่ายที่สุดนะฮะไปครับทุกคนเล่นกันว่าโค้ชฟรีตัวนี้เก่งแค่ไหนไปรับชมฮะ let's go สนับสนุนโดย CookieLand Shop เติม eFootball ราคาถูกปลอดภัย 100% ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊ะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop CookieLand Shop CookieLand Shop และ CookieLand Shop ฝากกันด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ มาเลยครับโค้ชฟรีที่เด็กๆถูกใจ คาเปเล่คาเปบุสกัสบุสกัสมูซัว ฟาเบกุส โดนชิงวะ โดนชิงอ่ะไปจู่ดูไม่ต้องมองแล้วโยนครับไป ว่าโยนผิดตัวมั้ง นะฮะโยนผิดตัวมั้งเนี่ยอ่าน ขาสั้นวะ ให้เขาชิงกันมาฮะเราอ่านเรียบร้อย เราจะ link up อย่างเดียวนะครับเราจะไม่สนโลกนะฮะไม่สนโลกเราไปวิ่งแล้วไง ป่าเลยครับผมป่าเลยฮะ ป่าเลยครับโอครับสเต็ปแล้วก็ปั่น แค่นั้นแหละ โค้ชฟรีก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยน้องชาย เอาไปหรือเปล่านะครับ เทคนิคเล็กคือการมอง minimap เพื่อน มองว่าจังหวะ ไอ้เป้เรานะสมมติว่าลิงกับเป้อะเป้เรากำลังจะวิ่งข้างไหนฮะถ้าใกล้จะเทียบเขาแล้วนะครับผม ยิงนะชไนเดอร์ มาเรา link up อย่างเดียวเราไม่สนโลก ผมเน้น link up ไม่ได้ฮะ link up ไม่ได้ ลิงไม่ได้อะไรเลยเธอหรือเปล่าเนี้ยป่าเลยครับไปช่างเดียวฮะ โยนให้เด็กรู้จักอ่ะ แต่เพื่อน อันนี้ไม่โยนละพอ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย เดี๋ยวเด็กมันตกใจว่าเฮ้ยทำไมโยนหลุดบ่อยจังวะเนี้ย ทำไมลุงชไนเดอร์รู้จักเปล่าไอ้หนูจานอะไรอ่ะ บอลล้วนๆ โอ้ไอ้โลนมั่วซั่วนะ เมื่อกี้มีใบปะหรือตักเตือน ดูสิ ดูนี่ครับจะเอะตัวเองเอาจริงมันหลอกผม ผมโดนมันหลอกว่ะ ล้ำหน้า โค้ชฟรีอ่ะ ใครๆก็ชอบครับสายฟรียิ่งชอบเลยผมพูดจริง ไปเพื่อนโยนไกล เพราะอย่างหนึ่งคือมันเป็นสาย link up โยนเนี่ย โยนฮะล้ำปะไม่ล้ำสวย ไปครับผมแล้วปั่นเบาๆแบบนี้โอ้ยไม่ได้ว่ะ link up สวยอยู่นะ ตรงนี้ฮะ เอาโอ้ติดเหลืองว่ะมาแล้ว ส่งบอลแบบไม่มองอ่ะ เอาเพื่อน นี่อ่ะเป้เหรอ แทงอ่ะมันยากทุกคนต้องโยนนะครับเน้นโยนมากกว่า นี่คือคนเข้าบอลแบบไม่มีสมองนะแบบผมอ่ะ เป้อีกแล้วฮะเฮียเป็นแล้วหลุดนะ ถ้าตุลาไม่มาหลุดครับเมื่อกี้ถ้าแบ็คเป็นเกมลุกผมว่าโดนชัวร์เลย แต่เมื่อกี้เขาแบ็คเกมรับฮะ ผมบี้หมดอะเล่นบอลแบบไม่มีสมองเคยเห็นป่ะ แล้วเบลกูเสียบหมดอะ โทษทีฮะโดนว่ะ โดนยิงยังแอคอะเคยเห็นไหมล่ะ <laughs> รัวจัด วันนี้ครับ เดี๋ยว เอาไปวิ่งเลย ไปแล้วโอ้โห ไปไม่รู้งานเลยเมื่อกี้ผมโยนให้คุณไปเป๊ะอะกะว่าตุลาไม่ได้อยู่แล้วอะคุณแบบไปสะดุดตุลาโอ้ บุฟฟอนนะโยนมา 6โอ้นะเดี๋ยวผมเล่นดีๆแป๊บนึง ผมว่าเราต้องเล่นชิ่งๆกันบ้างเลยครับ ถ้าเล่นโยนอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยว มันจะแบบไม่เห็นเรื่องแบบรูปแบบการยืนตำแหน่งของแบบตัวอื่นๆไง ผมวิ่งหลอกฮะอะตะตะตา โยกโยกโยกก็ป่ายแล้วจู้โยนแบบไม่มีหันหน้า ไปได้ครับผม ไปโชว์ของฮะ ไปโชว์ของครับไปโชว์ของครับไปโชว์ของฮะไปโชว์ของครับไปโชว์ของครับ กูทำอะไรอยู่นะเฮ้ย เฮ้ยมันเอาผมคืนมา เดี๋ยวผมเข้าบอลเรียบร้อยไปดีมั้งเพื่อนโชว์การยืนตำแหน่งของเด็กๆมั่ง ดีๆฮะนึง ลูนี่เพื่อนพี่หมูอาจารย์เองเจอเปล่า เฮ้ยเอาจริงว่ะเฮ้ยมันเอาจริงว่ะเฮ้ย ครึ่งแรกเอาแบบ สนุกสนานกันไปนะครับเดี๋ยวครึ่งหลังเราจัดให้เขาสัก10 เม็ด พูดทำเป็นเท่อะกูว่าเขาโดนยิงแน่เลยดูทรงละ เท่ไว้ก่อนนะ อ้าว อ้าว บั๊ก มาผมครึ่งหลัง ดีๆนะทุกคนนะเดี๋ยวเล่นแบบเม้มๆหน่อยนะฮะ เฮ้ยเป้เอาดีๆเพื่อน ผมรู้ตัวว่าผมเม้นไม่นานหรอกเล่นละ โอ้ตุลามลงมาเร็วครับเมื่อกี้เป้หลุดคนเดียวนะ ในด้วยรู้จักปะโอ้โหแต่มันทันไม่ทัน สวยนี่ นี่ หมดครับหมดฮะเอาตุลามกระแทก นี่ไง 1 2เพื่อนโอ้หลุดเป็นทุ่งวะ ทุ่งวะเป็นทุ่งวะขออนุญาต โค้ชสายฟรีมันดีแบบนี้นี่เองว่ะ อ้ำ นะฮะรับเหมือนเดิม ยิ่งไงก็หลุดแบบนี้เพื่อน หลอกเฟกหลอกปุ๊บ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  กลางครับผม ไปฮะรู้กัน อู้ปังเป้ผมจะเป่งเลย ไอ้ก้าไอ้ก้าสวย ไอ้ก้ากูไม่ไหวว่ะโอ้โหแล้วเปลี่ยนแกนนะฮะ แบบนี้เอาดึงแล้วผมแล้วยกครับไปเลยครับเป้ฮะ จังหวะนี้มันหลุดยากทุกคนต้องจังหวะอ๋อเพราะมันไม่ลิงก์มันไม่ทำงานนะครับต้องจังหวะอยู่แดนเรานะลืมบอกไป กลางคนเดียวโล่งๆเนี่ย เบิ้ลตัวนี้ปุ๊บออกมาตัวนี้ปั๊บเบิ้ลตัวนี้ปั๊บ โอ้ยค้างจาน มีคนหนึ่งวิ่งครับเน็ตเวทแตะทีนึงแล้วใส่หาย อ๋อไม่หายเหรอ ออกเหรอวะ ออกวะทุกคนไม่ได้ดูอ่ะ อ๋อติดเซฟครับ โชว์หลอกคนนี้ฮะโชว์ดึงตัวมาแล้วจังหวะนี้ครับผมส่งให้ดิโอเฟอร์ดินาน พอเพื่อนคืนนี้แล้ว fake shot ฝั่งนี้ปั๊บแล้ว fake shot ฝั่งนี้ปั๊บ ทำไม เน้นติดเล่นไง เดี๋ยวผมเสียบละ <laughs> เดี๋ยวแตะหนึ่งให้แตะหนึ่งให้แตะหนึ่งให้แตะหนึ่ง คือขนาดแบบพี่ไม่เสียบน้องอะ น้องโดนปีเตอร์เช็คพี่เซฟอะ โกเกมรับมันดีแบบนี้แหละแต่ถ้าเกมลุกไอ้ที่แม่งออกมาแล้วไอเวน เอาเคลียร์เพื่อน เฮ้ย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  หมูเวลนี่ฮะ <laughs> เล่นผม โดนเอ็ดการ์จิ้ม โดนแล้ว ตุลาหมูน้อยอ่ะแองครับ รู้กันฮะรู้นี่ เอ้า แบบนี้ฮะโชว์ของทีนึงครับ <laughs> ผมไม่มีสีดานเธอรั่วจัดเลย เฮ้ย กินอะไรวะเหมือนกินขยะเลย นี่ครับเล่นบอลแบบไม่ต้องแบบคิดมากอ่ะ อย่าไปคิดเยอะ เนี่ยอย่าไปคิดเยอะ โดนยิงได้เลย อะไรกันเลยเบล ตัวเมื่อกี้นี้ผมจะชนะป่ะผมเล่นแบบเนี้ย ไม่หรอก เปลี่ยนตัวหน่อยฮะ เกมมันจะตื้อมาหน่อย นี่ เอาใครวิ่งได้ป่าวะ โอลูลูวิ่งเหรอ ตัวผมว่าวิ่งได้แต่ซัวผมแบบ มันไม่ได้แบบจีจ้าเหมือนเปย์ไปแต่มันคือแบบเน้นจังหวะนะครับซัว เอาซัวเล่นบ้างได้อะเป็นซัวบ้างครับ อุสกัดเพื่อน ไปตัวหนึ่งดีว่า ลองเอาคณาเล่นขวาดิ นะฮะ นี่ผมอัพคณาสูตรแบ็คขวาไว้นะครับคือเราเน้นแบบเอาคณามาบี้อะมาเสียบอะไม่ใช่หรอกนามาเสียบเลย อัพคณาสายแบบความเร็วไว้ความเร็วเกมรับดีอะเดือดแน่นอนนะครับเดือดชัวร์ ไม่อยากโชว์หรอกถ้าหลุดมาผมเสียบหมดอะผมพูดจริง จ้าเอาไปเชียร์ทำนายกูเลยดิ นี่ไงบอกแล้วคณากูรออยู่เพื่อน <laughs> วิล่ามันรอดักเลยวะจะแบบโซเลยอะ เฮ้ยทำอะไรมาได้ มัน ป่าอะไรครับหลุดอยู่นะหลุดก็บ้าแล้ว บีให้รู้จัก โอ้โหหมุนไม่ทันว่ะคณาสวยจัดเลยเพื่อนคณาไม่สวยละไอ้เชี่ยกลับเลยกลับบ้านเลยปรินานครับ กูติดเล่นกูโดนยิงกันเนี่ยโดนยิงได้เนี่ยติดเล่นอยู่เนี่ย เวลาผมบอกว่าไม่แม่นฮะปล่อยเลย บอกแล้วพูดยังไม่จบคำเลยเมื่อกี้ เวลามันเปิดว่าไม่แม่น เคยเห็นคนเล่นเกมแล้วมีความสุขแบบนี้ไหมเฟสอะ ไม่มีหรอกมีผมคนเดียวแหละ ไปครับโซเลสฮะ แตะเบาอ้ำ ทุกอย่าง มันคือสิ่งนี้แหละ ยืนนิ่งแล้วอ่ะเอาไงวะเนี่ย เฮ้ย ยืนนิ่งอ่ะติดบั๊กอ่ะเพื่อน โอ้ยแบบนี้ฮะ หวานเจี๊ยบ สุดจัดฮะโกสายฟรีไปเลยเพื่อนตัดไปเลย นะครับจะซีเรียสนี่ดีหนึ่งอะเนี่ย ไป ลุย let's go
A few moments later.
เป็นไงฮะวัยรุ่นเป็นไงกันบ้างโค้ชสายฟรีตัวใหม่ครับเฟี้ยวปะ ผมว่าเฟี้ยวอยู่นะ นะครับผมคาเปโลผมอาจจะขายทิ้งเลยก็ได้นะครับได้สายฟรีตัวใหม่มาเนี่ย <laughs> อย่าไปหาขายตามนะวัยรุ่น อย่าขายตามอย่าร้องนะ เพราะว่ามันคือจังหวะครับถ้า อย่างผมนะผมเล่นสายสวนกลับอยู่แล้วนะฮะถ้าแบบจังหวะเราตัดมันได้อะบอกเลยว่าคาเปโลโดนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ จังหวะนั้นน่ะโอ้โหไปวิ่งจู๊ดอะ แต่นี้ก็คือแบบมีจังหวะเราแบบต้องดูจังหวะมันนะฮะจังหวะเราครองบอลอย่างเนี้ยนะครับค่อยๆเคาะเคาะเคาะถึงตัว link up เมื่อไหร่ฮะมองเป้รอเลย นะครับเป้วิ่งพอสอดไปปุ๊บโยนครับพอต้องเท่าๆกันนะ เท่าๆกันเนี่ย บอกเลยหายไม่มีล้ำหน้า 100% นะครับกับการ link up โยนข้ามหัวแบบนี้นะครับ เดือดชัวร์เพื่อน แล้วใครสายฟรีแล้วเล่นมั่งเป็นยังไงฮะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเด็ดใช้ได้เลยฮะ นะครับผมแล้ว ฝากติดตามหน่อยทุกคนผมตีมกันอยู่ใน TikTok นะฮะไปตามกันหน่อยนะครับไปดูกันได้นะไปดูไปคอมเมนต์พูดคุยดีครับหรือว่าจะไป donate เล่นด้วยกันก็ได้นะฮะหรือไป donate ให้กันเฉยๆก็ได้นะครับได้หมดทุกอย่างเลยนะฮะพร้อมตอบทุกปัญหา พร้อมพูดคุยทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องใด นะครับ คุยได้หมดงั้นแหละมาหากันนะจุ๊บๆโอเคทุกคนฮะผมรักทุกคนมากๆนะครับฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันหน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะฝาก CookieLand Shop ไว้ในอ้อมมือด้วยนะครับผมเติมทองราคาถูกต้องที่นี่เลยบ๊ายบายจุ๊บๆ